ขอเจริญพร สวัสดีปีใหม่ ท่านนายกสมาคม ผู้บริหารโรงเรียนมัธยมศึกษาจังหวัดกาญจนบุรี พร้อมกันนี้ก็ขอเจริญพร คณะผู้บริหาร ทุกท่านทุกระดับ ไม่ว่าจะเป็นท่านผู้อำนวยการ ทั้งอดีตและก็ปัจจุบัน ท่านรองผู้อำนวยการ ทั้งหลาย การที่ท่านทั้งหลาย ได้มี ความพอใจร่วมกัน ไม่ตั้งเป็นสมาคม ผู้บริหารโรงเรียนมัธยมศึกษานั้น นับว่าเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่ง เพราะบุคลากรเหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็นท่านผู้อำนวยการ หรือท่านรองผู้อำนวยการ ที่เกษียณหรือยังทำงานอยู่ ล้วนเป็นบุคลากรที่มีคุณค่า ทางการศึกษา นอกจากจะมีความรู้ความสามารถแล้ว อีกอย่างหนึ่งเรียกว่าความเชี่ยวชาญ ประสบการณ์ของท่านทั้งหลาย นับว่าเป็นสมาคมที่ยอดเยี่ยม ได้รวมสมอง รวมความคิด โดยเฉพาะรวมใจมาเป็นสมาคมผู้บริหารโรงเรียนมัธยมศึกษา เพื่อที่จะได้ เอาความรู้ความสามารถ ของท่านทั้งหลายมาแบ่งปัน ให้กับน้องๆโดยเฉพาะ นักเรียนโดยเฉพาะวงการศึกษาของเรา จึงขออวยพร และอนุโมทนา ในบุญกุศลของท่านทั้งหลายเป็นอย่างยิ่ง ในที่สุดนี้ด้วยอำนาจ คุณพระศรีรัตนตรัย มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นประธาน อำนาจเดชบุญบารมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพบูชา มีคุณพระคุณพ่อคุณแม่ครูบาอาจารย์ ขอจงดลบันดาลให้ท่านทั้งหลาย จงมีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญ มีอายุมีวรรณะมีสุขะมีพละมีปฏิภาณ มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงแข็งแรงสมบูรณ์ ขอให้มีความเจริญมีความเจริญ ยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยทั่วหน้ากัน ทุกท่านเทอญ